เวลาที่คุณเจอปัญหาคุณจะออกจากปัญหานั้นได้เร็วๆได้อย่างไรทำตามนี้นะครับ ให้คุณถามคำถามที่ถูกต้องกับตัวเองครับว่า ฉันเลือกจะเป็นผู้เลือกหรือเป็นเหยื่อ ถ้าวันนี้ในสถานการณ์หรือปัญหาที่คุณเจอ คุณเลือกการเป็นเหยื่อ คุณแค่ยอมรับสิ่งที่มันเป็นครับ แล้วก็ทุกข์ทรมานต่อไป นั่นหมายความว่าคุณจะใช้วิธีการเดิมแล้วก็ได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีการก็ได้ครับ แต่คุณต้องรับผลของมันนะ คือความแย่ที่คุณเจออยู่ณปัจจุบัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเลือกใช้ชีวิตตอบสนองกับเหตุการณ์นี้อย่างเป็นผู้เลือก คุณถามคำถามกับตัวเองว่า สิ่งใดที่ฉันทำได้เพิ่มบ้างจากสถานการณ์นี้ สิ่งใดที่ฉันเนี่ยต้องลดลงไป สิ่งใดที่ฉันต้องเพิ่มลงไป และแน่นอนครับมีวิธีการใหม่อะไรบ้างที่ฉันทำเพิ่มได้ จากสิ่งที่ฉันเจออยู่ตอนนี้ เพราะว่าถึงแม้ว่าวิธีการของคุณเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่มันก็ทำให้คุณไปข้างหน้าไม่ใช่อยู่ที่เดิมจริงไหมครับ เพราะคนส่วนมากเนี่ยกลัวว่าวิธีการใหม่จะไม่ได้ผลลัพธ์เลย แต่แน่นอนบางครั้งมันอาจจะยังไม่ได้ผลลัพธ์ แต่มันก็ทำให้คุณไปข้างหน้าไม่ใช่อยู่ที่เดิมคือถอยหลัง จงเลือกนะครับว่าจะใช้ชีวิตแบบเป็นเหยื่อหรือเป็นผู้เลือกด้วยการถามคำถามนี้ครับ ฉันจะเป็นผู้เลือกหรือเป็นเหยื่อต่อสถานการณ์นี้ แล้วจงเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างดีที่สุดตามสิ่งที่คุณเลือกครับโอปป้าอิสาน Master Coach nlp สวัสดีครับ